สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับเนยกันอีกแล้วนะคะ เนื่องจากวันนี้มาบ้านแม่ย่าจ้าเราก็จะมาทำการสอยมะรุมเลยจ้า เหลือบตาไปเห็นต้นมะรุมที่บ้านแม่ใหญ่นะคะอุ้ยทุกคนจ๋า คือมันเต็มต้นมันกำลังออกอะทุกคนมันกำลังกินกำลังพอดี จะพูดว่ายังไงดีคะแค่เห็นฝักมะรุมอะแกงส้มกับปลากระป๋องน้ำข้นๆหรือว่าใส่ปลาย่างนะคะ ใส่แบบ เนื้อปลาตำลงไปในพริกแกง ตัดมะขามน้ำข้นๆซดน้ำร้อนๆเปรี้ยวๆหวานๆ กัดเม็ดมะรุมกรุบๆทุกคนแค่จินตนาการถึงเมนูก็แบบ น้ำลายไหลแล้วอะนี่เลยจ้ะเราก็จะมาทำการสอยมะรุมต้นนี้เลย เนื่องจากค่อนข้างสูงนะคะ เลยต้องใช้ตะขอค่อนข้างยาว การสอยมะรุมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างปวดคอนะทุกคนจ้าถ้าใครเคยสอยมะรุมจะรับรู้ได้เลย ทั้งปวดทั้งเมื่อยคอเลยนะคะ แต่ว่าต้องระวังด้วยกิ่งเขาหักง่ายมาก ทุกคนจ๋าเนี่ยดูสิอุ้ยดกมาก ทุกคน และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น โอ้ยไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะแม่ใหญ่ คือสอยอยู่ดีๆอ่ะพยายามดึงพวงนั้นขึ้นมา ทุกคนดึงพวงนั้นลงมาใช่ไหมมันเป็นพวงใหญ่ แล้วกิ่งมันหักลงมาทั้งกิ่งเลยทุกคนคือแบบตกใจมาก ดีไม่หักลงมาแบบกิ่งใหญ่แล้วก็หักลงมาใส่หัวเลยนะคะเนี่ย แต่ด้วยความอยากกินไม่เป็นไรค่ะทุกคนหักก็เก็บจ้า หลังจากนั้นเราก็จะไปดึงมะรุมนะคะ ตามกิ่งแล้วก็เดี๋ยวลากไปทิ้งให้แม่ใหญ่นะคะ เพราะว่าแกก็แก่แล้วเนาะจะมาให้แกเก็บตามมันก็ไม่ได้นะทุกคนจ้าโอ้ยทุกคนคือมันเป็น feel ที่แบบ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจให้มันหักจริงๆ แต่กิ่งมะรุมมันเปราะจริงๆทุกคน ใครที่จะปีนหรือจะขึ้นต้นมะรุมนะคะ ไม่แนะนำเพราะว่ากิ่งมันเปราะมาก เนี่ยทุกคนพอตกลงมาแบบนี้ก็คือแบบโอ๊ยจะกล้าสอยกิ่งต่อไปไหมแม่ใหญ่จะด่าไหมเนี่ย แต่ทุกคนจ๋ารู้ไหมว่าชีวิตแบบเนี้ยมันโคตรดีเลยอะมันโคตรฟินเลยอะทุกคนชีวิตแบบบ้านๆสบายๆกินของบ้านๆไม่หวือหวา ใช้ชีวิตแบบเรียวๆดีอะทุกคน เนี่ย แล้วเนี่ยดูสิเมนูเย็นนี้ได้กินแน่นอนซดน้ำร้อนๆพ่อบ้านบอกว่าเก็บไปเยอะๆเลยนะเธอ เพราะว่าไม่ได้กินมานานมากมะรุมเนี่ยกว่าจะได้กินมาก็ต้องรอเขาออกอีกรอบหนึ่งก็เกือบปีเหมือนกันนะทุกคนจ๋า